การรอคอย ไม่สามารถทำให้เขาทรมานได้เลย เอาใจไปตั้ง ให้ใจเรานะอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งที่กำลังทำเมื่อมีสมาธิอยู่กับแต่ละขณะแต่ละกิจกรรมแต่ละนาที ที่มีการกระทำอยู่เนี่ย ข้างในเนี่ยคำว่ารอคำว่าคอยไม่มีแต่มีสมาธิเข้ามาแทนที่ไง แล้วตามหลักเมื่อมีสมาธิแล้วก็จะเกิดปัญญา นะเกิดปัญญาจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเมื่อมีสมาธิมีปัญญาอยู่อย่างนี้แล้วความเป็นปกติแห่งจิตแห่งใจเกิดขึ้นแล้วเนี่ย การกระทำอะไรที่ ไม่ปกติผิดปกติ ก็เกิดขึ้นมาได้เพราะใจเป็นปกติ ใจเป็นปกติวาจาก็ต้องเป็นปกติสงบร่มเย็นพฤติกรรมการกระทำทั้งปวงก็ต้องเป็นปกติสงบร่มเย็น ภาวะอย่างเงี้ยท่านเรียกว่าศีลโดยธรรมชาติ